ครับวันนี้ผมจะมาติดตั้ง สายตัวปลดล็อกนะครับ ของเครื่องเล่นรถยนต์รีโว่นะครับ เพื่อให้สามารถ เล่น ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ในขณะที่รถวิ่งได้นะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่สั่งซื้อมานะครับ ก็จะเป็นตัว แชร์ภาพนะครับ แชร์ หน้าจอมือถือนะครับ ขึ้นบนจอนะครับ ก็จะติดตั้งพร้อมกันเลยนะครับ ราคาก็หลักร้อยนะครับ สั่งซื้อมาจาก Lazada นะครับ ซึ่งวันนี้เองก็จะ ประกอบนะครับ ติดตั้ง ไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงมาดูกันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะต้องทำการ รื้อถอดนะครับ ตัวเครื่องเล่นออกมานะครับ เพื่อที่จะ ใส่สาย ตัว Y Socket นะครับ แล้วก็ตัวแชร์ Wi-Fi นะครับ ซึ่ง ขั้นตอนการถอดนะครับ ก็อธิบายไว้ในคลิปก่อนๆแล้วครับ ก็จะเป็นการถอดตัวคอนโซลเรือนไมล์ออกนะครับ แล้วก็แผงตัวนี้ครับรื้อออกนะครับ แล้วก็ถอดตัวกล่องนี้ออกนะครับ แล้วก็คลายน็อตนะครับ จะมันน็อตล็อก4ตัวนะครับ ของเครื่องเล่นนะครับ บนล่างซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถอดออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ครับ หลังจากที่เรา ถอดเครื่องเล่นออกมาแล้วนะครับ ก็ทำการเสียบปลั๊กนะครับ ปลดล็อกตัวนี้ครับ แทนที่จุดเดิมนะครับ ส่วนปลายก็จะ ใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ ส่วน นะครับ ตรงปลายก็จะมี สายกาวนะครับ2สายนะครับ เราก็ยึด ติดเข้ากับด้านหลังของเครื่องเล่นนะครับ ใช้น็อตยึดนะครับ ของผมก็จะทำการยึดน็อต2ตัวนี้นะครับ2จุดนี้นะครับ สายกาวนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อนะครับ สาย RCA เข้าด้วยกันนะครับ สาย RCA นะครับ เพื่อที่จะ ใส่กับอุปกรณ์ ตัวแชร์ Wi-Fi นะครับ ลักษณะการต่อนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็สอดสายมาจาก ด้านหลังของเก๊ะนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อมาข้างหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบนะครับ อ๋อลืมไปนะครับ เดี๋ยวใส่สวิตช์ครับ ลืมใส่สวิตช์ นะครับ สวิตช์เปิดปิดหน้าจอนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่แทนที่ปลั๊กนะครับ เดี๋ยว ยัดเครื่องเล่นเข้าไปก่อนนะครับ ทำการต่อสวิตช์นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ประกอบเข้า ช่องที่เดิมนะครับ เสร็จแล้วทำการประกอบ แผง คอนโซลเข้าที่เหมือนเดิม ได้เลย ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ สวิตช์ นี้นะครับที่ต่อเพิ่มเข้าไปนะครับเพื่อเปิดปิดหน้าจอนะครับ โอเคครับ ที่เหลือนะครับ เราก็เก็บ รายละเอียดของ เก็บงานนะครับ ครับ หลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะมาถึงการทดสอบนะครับ ว่าตัวแชร์ Wi-Fi หรือแสดงภาพขึ้นหน้าจอสามารถใช้งานได้จริงหรือไม่นะครับ ตัวนี้เราก็ ทดสอบไปที่หน้าจอนะครับ ตัว Q1 นะครับ ก็จะมีไฟเลี้ยงอยู่ตลอดนะครับ ก็คือเป็นปลั๊กสายลิงก์มาที่เสียบที่ ช่อง USB เรานะครับ อันนี้ก็เปิดไว้ตลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จิ้มนะครับ ก็ ขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ทำการเชื่อมต่อนะครับ ตามคู่มือที่ได้มานะครับ ให้มาได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปเข้าไปที่ Wi-Fi เรานะครับ แล้วก็เชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ใช้รหัสผ่านนะครับ เพื่อที่จะ อุปกรณ์ลิงก์เข้าหากันนะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ จากการ เชื่อมต่อเมื่อกี้นะครับ ผมก็จะได้ภาพขึ้นหน้าจอนะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้ผมใช้ ตัว มือถือถ่ายนะครับ เชื่อมเข้าไปในจอ ก็จะเห็นได้ว่า ภาพมือถือกำลังขณะถ่ายอัดวิดีโออยู่นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองปลดล็อกดูนะครับ ว่า จะหายหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ว่ายังเล่นได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ คลิป นี้นะครับ ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ